บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่30เดือนพฤศจิกายนในหัวข้อเรื่อง ใช้ชีวิตให้ดีได้อย่างไร และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม ปฐมกาลบทที่5ข้อ21ถึง24นะครับ พระธรรมปฐมกาลบทที่5ข้อ21ถึง24ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เอโนกอยู่มาได้65ปีจึงมีบุตรชื่อเมทูเสลา ตั้งแต่เอโนกมีบุตรคือเมทูเสลาแล้วก็ดำเนินกับพระเจ้า300ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน รวมอายุเอโนกได้365ปี เอโนกดำเนินกับพระเจ้าแล้วหายหน้าไปเพราะพระเจ้าทรงรับเขาไป คุณผู้ฟังครับ เดินหรือการดำเนิน เป็นอุปมาที่ใช้ในพระคัมภีร์เพื่อพรรณนาถึงชีวิตแห่งความเชื่อว่า เป็นการเดินทาง การเดินหมายถึงการก้าวเดินทางกายภาพไปสู่จุดหมายที่ปรารถนานะครับการเดินกับพระเจ้าคือการที่มีความสัมพันธ์และมีสามัคคีธรรมกับพระองค์ เช่นเดียวกันเอโนกก็ถือเป็นบุคคลแรกที่พระคัมภีร์บรรยายว่าเป็นผู้ดำเนินอย่างสัตย์ซื่อกับพระเจ้า โนอาห์ก็เช่นกัน เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระเจ้าและดำเนินอย่างสัตย์ซื่อกับพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ การใช้อุปมาหรือคำเปรียบในเรื่องการเดินนี้ยังคงมีต่อเนื่องในพันธสัญญาใหม่ เราต้องดำเนินตามพระวิญญาณนะครับดำเนินชีวิตในความรัก ดำเนินอยู่ในความสว่างดำเนินตามสัจจะและดำเนินชีวิตตามพระบัญญัติของพระองค์ด้วยการเชื่อฟัง เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตอย่างสัตย์ซื่อกับพระเจ้าเราต้องดำเนินตามที่องค์พระเยซูคริสต์ทรงดำเนินนั้นนะครับ คุณผู้ฟังครับเปโตรเป็นสาวกของพระเยซูเมื่ออายุ50 ปี เขาเคยเป็นคนโมโหร้ายผูกพยาบาทแล้วก็ทำร้ายคนรอบข้าง นะครับเมื่อคริสตจักรให้คำปรึกษาแก่เขา เขารู้สึกเสียใจอย่างมากกับสิ่งที่ทำไปในอดีต เขากล่าวว่า เวลาที่เหลืออยู่ของผมตอนนี้ มีน้อยกว่าเวลาที่ผมใช้ชีวิตมา ผมอยากจะใช้มันให้ดีที่สุดแต่จะทำอย่างไร คุณผู้ฟังครับเปโตรพบคำตอบจากแหล่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้นั่นคือลำดับวงตระกูล เมื่อเขาอ่านเรื่องราวของโมเสสที่สืบเชื้อสายจากพงศ์พันธุ์ของอาดัม เขาสังเกตเห็นว่ามีประโยคหนึ่งกล่าวซ้ำเพื่อบรรยายถึงลูกหลานของอาดัม รวมอายุของชื่อ ได้จำนวนปีจึงสิ้นชีวิต แต่ชายคนหนึ่งได้รับการบรรยายต่างออกไป คุณผู้ฟังครับเอโนกได้รับการบรรยายว่าเป็นคนที่ดำเนินกับพระเจ้า ท่านใกล้ชิดกับพระเจ้าและนั่นคือวิธีที่ท่านใช้ชีวิตในโลกนี้เพราะความเชื่อของเอโนกมีผู้เป็นพยานว่าท่านเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าเอโนกมีความไว้วางใจอย่างแน่วแน่ว่าพระเจ้าทรงเป็นใคร และในสิ่งที่พระองค์จะทรงกระทำเพื่อทุกคนที่แสวงหาพระองค์ ท่านแสดงความวางใจในองค์ผู้ทรงฤทธิ์สูงสุดโดยการดำเนินตามและเชื่อฟังพระองค์ และเพราะท่านมีความเชื่อพระเจ้าจึงไม่ได้ให้ท่านประสบกับความตายฝ่ายร่างกาย คุณผู้ฟังครับเปโตรได้ตั้งคำถามว่า ผมจะใช้ชีวิตให้ดีได้อย่างไร โดยการดำเนินกับพระเจ้า เพราะฉะนั้นชีวิตของเราในโลกนี้ไม่จำเป็นต้องสรุปสาระสำคัญด้วยตัวเลขเท่านั้น แต่สรุปได้โดยความเชื่อของเรา ด้วยการยอมให้พระเจ้าทรงกระทำกิจใน หลากหลายวิธีซึ่งเกินกว่าที่เราจะนับได้นะครับ และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า ในชีวิตของคุณการดำเนินกับพระเจ้ามีลักษณะเป็นอย่างไร และ คุณจะแสดงถึงความเชื่อวางใจในพระองค์ได้อย่างไร และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์ไม่ได้มุ่งหมายจะดำเนินชีวิตที่พึ่งพาตนเอง ขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ที่จะดำเนินชีวิตอย่างสัตย์ซื่อ และพึ่งพาในพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ ต้องการติดต่อมายังสำนักงานพันธกิจมานาประจำวันผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243เว็บไซต์ที่ www.thaiodb.org โทรศัพท์ 02 718 5166 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปและขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
ทุกอย่างคงดูยากเย็นถ้ามองด้วยตา ในช่วงเวลาที่เราต้องเจอวันเลวร้าย แต่ใจไม่ลืม เรื่องราวมากมาย จะเจอสิ่งใดพระองค์อยู่ตรงนี้ ต่อให้ท้องฟ้ามืดมนเท่าไร ต่อให้ทางไกลดูไม่มั่นคงแต่ยังวางใจเชื่อในพระองค์ว่าทรงประคองไว้ เราจะได้เห็นและได้เข้าใจเมื่อทรงนำไปผ่านสิ่ง ร้ายๆสุดท้ายทรงเตรียมสิ่งดีที่สุดไว้ให้เรา พระองค์ทรงมีแผนการเกินเราเข้าใจ และมีพระพรมากมายที่เราจะได้เห็น เชื่อพระสัญญา แม้ ดูยากเย็น พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าไม่เปลี่ยนไป ต่อให้ท้องฟ้ามืดมนเท่าไร ต่อให้ทางไกลดูไม่มั่นคงแต่ยังวางใจเชื่อในพระองค์ว่าทรงประคองไว้ เราจะได้เห็นและได้เข้าใจเมื่อทรงนำไปผ่านสิ่ง ร้ายๆสุดท้ายทรงเตรียมสิ่งดีที่สุดไว้ให้เรา อยกดดันให้ท้อใจ แต่ความหวังของเรานั้นอยู่ในพระองค์ ต่อให้ท้องฟ้ามืดมนเท่าไร ต่อให้ทางไกลดูไม่มั่นคง แต่ยังวางใจเชื่อในพระองค์ว่าทรงประคองไว้ เราจะได้เห็นและได้เข้าใจเมื่อทรงนำไปผ่านสิ่ง ร้ายๆสุดท้ายทรงเตรียมสิ่งดีที่สุดไว้ให้เรา พระองค์มีสิ่งดีที่สุด ให้เรา